อุ้ยครับมันอีฟอยแม่เฮ็ดโกครับดอกนี่ ดอกบานครับสองดอกแล้วครับผมผมพูดครับผม นี่ก็นายครับผมดอกนี้ครับแต่ละดอกมีใสงามครับมันนี้ครับ ดอกกำลังงามนะครับ ครับผลงานใหม่ครับเอ็ดกอบานดอกใหญ่เต็มตาเลยครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านแล้วครับผมที่เขามารับชมครับผมวันนี้พาเดินทางกับปลาเฮ็ดอีกคือเก่าครับผม พอๆกัน เสาๆอยู่คือเก่าครับผม เข้าป่ามาตีห้าแล้วครับวันนี้ก็พาเดินทางหาเฮ็ดคือเก่าครับผม พิกัดเก่าครับป่าบ้านหนองเม็กครับผมวันนี้พอกันวันที่ เจ็ดครับเจ็ดพฤศจิกายนปีหกเจ็ดครับผมหลังจากหยุดไปมื้อนึงครับเมื่อวานบ่ได้หาครับบ่ได้เข้าป่าครับผม ไปลุ้นกันครับสิได้สิมานบ่ครับผมไปกันเลยครับผม พอแล้วครับผมดอกเหลยให้มันครับ เสาร์นี้ครับผม ก็ครับดอกงามเลย โอ้บ่ได้เอามีดมาหักซ้ำครับ เดี๋ยวครับ อยู่ลึกนี่ อืมหักเลยครับเนี่ย ครับเอาดอกครับกำลังสีคู่ครับอุ้ยกับดอกใหญ่เลย พูขึ้นมาเลยค่าหางใหม่ครับ งัดเอา ครับดอกใหญ่เลย เอาพออีกแล้วครับ ดอกงามครับมัน ผึ่งขาลายครับสองดอกอย่างงามเลยครับ เห็ดกอครับ กำลังเห็ดกอครับ กำลังสิฟูครับดอก ตีหากลัวแล้วครับที่แจงนะครับผม ดอกนี้ติดหางใหม่ครับออกบ่ได้ โอ้ย ดอกยางงามเลยครับ ดอกใหญ่เลย ดอกน้อยครับดอกนี้ เห็ดนาขาวครับ เห็ดขาวดิน ดอกงามครับ เห็ดผึ้งขาลายครับผม พอเห็ดปัวครับบัดนี้ แจงมาพอเห็ดปัวครับอู้ดอกงามเลยครับ ปัวครับ อู้ดอกขาวๆเลยครับดอก นี่ครับ อู้ดอกขาวขาวงามเลยครับออกมาอีกเห็ดปัวครับ ดอกกำลังงามเลยครับ อืม ทั้งบานทั้งจูมครับ นี่ นี่ โอ้ย หมานทั้งเห็ดปวกเลยครับ อีกสองครับ ดอกยางงามครับเห็ดกอแดงครับผม เป็นเห็ดโพนเห็ดไข่ครับอันนี้ เห็ดไข่โพนครับผมพูด สามดอกครับพอดีปนแล้วครับนี่ ข้างในดอกครับ ดอกนี้ก็ยางสวยขึ้นเก่าแล้วครับ ดอกนี้ครับแต่ละดอกมีใสงามครับมันนี้นะ หลังจากยุดไปมือหนึ่งครับผมนี่ กอแดงอีกครับนี่ พอดีแข็งหวานเลยครับ เห็ดคอนก็มีครับเห็ดคอนก็ออกครับของน้ำ ปลายใหม่ครับนี่ ปลายซี่ครับ ดอกงามเลยครับ ครับข้างหน้าพี่ครับ ดอกนี่บานเลย กอแดงครับ อ่ะนี่ไปเรียนแต่หลังครับ กอครับ แดดออกแล้วครับเห็นแต่หลังครับเห็ดกอครับนี่ ดอกงามเลยครับ กำลังตูนขึ้นมาครับ โอ้ใส่เดียวกันเลย โอ้ยครับดอกนี่ มันเข้ามามือนึงครับผมนี่ บานแล้วครับดอกนี่เอาเอาไปปนครับยังได้อยู่ครับนี่ อุ้ยครับมันอีฟอยแม่เฮ็ดโกครับดอกนี่ ดอกบานครับสองดอกแล้วครับผมผมพูดครับผม นี่ก็นายครับผม เพิ่งเลืองเลยครับ อุ้ยครับดอกเดียวปนอิ่มเลย เต็มตาเลยครับดอกเดียวนะ ใส่ตาบ่ได้เลย โอ้ครับผมอัดหนากระตาบางไงเลยครับผม พูดไปครับดอกนี้ มีเงากันอีกครับดอกนึง อืมตีทางไหนขึ้นบ่ได้ อืมหมุนเลย ละดอกครับดอกนี้ก็อู้ครับโอเพกันเลยครับ โอ้เอางามๆครับผม ครับผมวันนี้ก็ เกือบสามโมงเช้าแล้วครับผมเดี๋ยวเวลากลับแล้วครับผม หาตอนเช้าครับผมก็เบิ่งผลงานครับยอดได้ยันมานใหม่ครับ ครับเป็นเห็ดกอบานครับดอกนี้ดอกใหญ่ครับดอกเดียวเกือบใส่ตาบลมครับผม ดอกบานงามๆครับข้างล่างก็มีเห็ดปวกน้ำครับ มีเห็ดปวกเห็ดรวมทั่วไปครับผม กระมานอยู่ครับวันนี้ครับผม เตรียมตาอยู่ครับผมก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านแหละครับผมที่เข้ามารับชมอีกคือเก่าแล้วครับผม ขอบคุณทุก กำลังแรงใจที่มอบให้ช่องเลาะอีสานครับผม ก็เอาไว้ลุ้นน้ำกันมือไม่คลิปหน้าพุ่นละครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม